อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เอ่อเราอยู่กับแบบ Anime Champion นะครับ คลิปนี้ก็จะมาประกาศขาย ไอ ดี นะครับ ไอ ดี นี้เลยนะครับ ที่ทุกคนเห็นกันอยู่ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูด้วยนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะส่วนราคาอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย นะครับ อาจจะต่อได้เนาะ แล้วก็ถ้าใครให้มากกว่านี้ก็ปิดไปได้เลยนะครับ ไอ ดี นี้มีประวัติการเติมแค่เติมเซิร์ฟ V เท่านั้นนะครับ ไม่มีสะอาดเรียกว่าสะอาดได้เลยก็ได้นะครับ แค่มีประวัติการเติมแล้วก็ ไอ ดีนี้พี่รับประกันจากพี่ได้เลยนะครับอ่ะเอาเอาเอาช่องไปประกันได้เลยนะครับ เพราะว่าอ่าไอดีนี้เป็น ไอ ดี ของรุ่นน้องพี่นะครับที่อ่าเขาเล่นเล่นกับพี่อยู่นะครับสำหรับอ่ากุมารของเรานะครับ ใครดูคลิปที่พี่สรุปอัปเดตบ่อยแล้วก็จะเห็น ไอ ดี นี้เนาะเป็นกุมารของเรานั่นเองนะครับสำหรับ ไอ ดี กุมารนี้ก็ตัวประมาณนี้นะครับ อย่างแรกเลยมีมาคิมะ Godly นะครับ มีกร Godly ด้วยนั่นเองนะครับสองตัวนี้ก็ถือว่าออกยากมากเลย เพราะว่าเป็น Godly นั่นเองนะครับ แล้วก็มีลิง Godly อีกหนึ่งตัวนะครับอ่าในใน patch ล่าสุดเนี่ยอ่า Godly เนี่ยทำให้ไม่ใช่ Godly สิ patch ล่าสุดมัน buff ตัวละคร Godly มาจึงทำให้มันเก่งกว่าหลายๆตัวแล้วนะตอนนี้ถ้าเป็น Godly นะครับก็คือ ก่อนหน้านี้พวก Cosmic จะเก่งกว่าโลกปกติถ้าเป็น Godly นะครับ Godly Godly Cosmic ในโลกแรกก็จะเก่งประมาณเจ้าโจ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 ้ไม่ก็กิยูนะครับแต่ตอนนี้มันเก่งเท่าโจเจ้าโกโจเลยนั่นเองนะครับหน้า patch ตอนนี้นะ ถ้าเขาไม่ nerf อีกนะครับแต่ถ้า buff มาอีกก็จะเก่งมากกว่านี้อีก ซึ่งตัวที่พี่มีอยู่หรือว่าตัวที่ ไอ ดี นี้มีอยู่ก็จะเป็นของก้อนนะครับก็คือสองโลกสุดท้ายนะครับมีมาคีมะมีแล้วก็กอนเนาะอ่ะก็เป็น Godly เลยนะครับ ไอ ดี นี้อยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทนะครับอ่ะอ่ะของก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวละครก็ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด สาม ตัวมีไอเซนสองตัวแล้วก็เก้าหางอ่าเรียกเก้าหางได้ไหมเรียกว่าสี่หางก็ได้นะครับหนึ่งหนึ่งตัวเนาะถ้าเป็นตัวละครนะครับที่เอาไว้ก๊อป damage รีวายมีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่เป็น สาม ดาวทั้งหมดแล้วนี่เลยนะครับ part ดำทั้งหมดด้วยนั่นเองพร้อมเล่นเลยนะครับอันนี้พร้อมเล่นเลยเหลือแค่หาเป็น passive ใหม่ให้ skin นะครับก็คือ passive ของ Godly นั่นเองนะครับบอกเลยว่าอันนั้นหายากมากแต่พวกนี้ก็ perfect หมดแล้วนะครับ ถือว่าเป็น ไอ ดี ติด top เซิร์ฟได้เลย ไอ ดี นี้สบายๆนะครับ Harmony อยู่ที่ สี่ นะครับ quest เสร็จแทบจะหมดแล้วเหลือแค่ quest ต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับ แล้วก็ quest เปิดกระเป๋าอ่ะส่วน quest นี้นะครับ quest ที่ต้องลง Titan Trial นะครับอ่ะไม่รู้ว่ามา Trial หรือเปล่านะอ่าตอนนี้หรือขั้นห้านะครับ หรือว่าต้องไปลงโจโจ้อ่ะณตอนนี้เหมือนจะยังไม่ผ่านต้องรอ patch หน้านะครับ เวลาเวลา on นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเอ่อสี่สิบเก้า ชั่วโมง ก็คือ quest หลักก็ตันแล้วนั่นเองไอดีแบบพร้อมเล่นเลยนะครับ ทุกอย่างที่สำคัญก็อัพไว้หมดแล้วเนาะประมาณนี้เดี๋ยวมาดูที่ skin นะครับ skin ก็มี skin แมวครบทุกตัวนะครับครบทุกตัวแน่นอนเนาะนี่มีแปด skin นะครับ แล้วก็มี skin ไอเซนหนึ่ง skin แล้วก็จะเป็น skin ของเจ้าเอ่อสี่หางอีกหนึ่ง skin นะครับนี่เลยนี่ครับสำหรับ skin ระดับ Cosmic ที่ หาได้แค่ในช่วงฮาโลวีนเนาะส่วน skin ประจำตัวมีครบทุกตัวเลยนะครับมีเหลือเหลืออยู่ก็มีนะครับเอาไปย่อยเป็น scrap แล้วก็ไปหา godly ก็ได้นะครับนี่เลย ประมาณนี้แล้วก็มีกระปุก cosmic ยี่สิบสาม กระปุก อันนี้เป็นกระปุกโลกแรกนะครับก็จะมีโอกาสได้ก็ลิง godly เหมือนเดิมอ่านี่เลยนะครับ Harmony สี่ก็บอกเลยว่าตึงที่สุดแล้วนะตอนนี้มีกุญแจทั้งหมดสิบอัน boost เต็มกระเป๋านะครับยกเว้น boost luck นะมีน้อยหน่อยเพราะว่าเปิดไปเยอะนะครับ หินเหลือเลยนะครับเผื่อใครได้หลุดเด็ด godly โลกแรกๆโลกท้ายเผื่อใครจะไปหาตัวเพิ่มนะ อ่ะก็ประมาณนี้เหรียญแมวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับอันนี้ก็คือฟาร์มนะครับ เอ เอฟ เค ฟาร์มพี่เป็นคน เอ เอฟ เค ให้เองเลยนะครับสำหรับเหรียญแมวตัวนี้เนาะ ก็จริงๆก็ว่าจะสอนอยู่แต่ก็ไม่ได้ลงคลิปสอนสักทีเพราะมีคนสอนไปแล้วนะครับก็ลองไปดูดูกันได้นะครับนี่เลย อ่ะประมาณนี้สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ ไม่รู้ว่าต้องรีวิวอะไรอีกนะครับต้องไปดูหอก่อนว่าไปถึงไหนแล้วเพราะว่า ไอ ดี นี้พี่ไม่ได้เล่นนะครับมีน้องคนหนึ่งเขาเล่นไหมอ่ะนี่ก็จะเป็น Star Develer ที่ ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม คิว เนาะ แล้วก็หอคอยอยู่ที่สองร้อยเจ็ดนะครับน่าจะไปต่อได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่น่าจะไปต่อได้นะครับ อ่ะก็บอกเลยว่า ไอ ดี กับ top serv เลยนะครับถ้าเราเห็นเนาะนี่เลยนะครับ จะไม่ขอ test ดี พี เอส ให้ดูแล้วกันนะครับก็มาคลิปสั้นๆนะครับ ไอ ดี นี้ก็ ประกาศขายนะครับง่ายๆเลยนะครับ สามพันสองร้อย บาทนะฮะทักมาได้ที่แฟนเพจได้ลิงก์ใต้ description พี่ได้เลยนะครับหรือว่าทักมาใน Discord ก็ได้เนาะ อ่ะพวกตัวละครก๊อป damage เยอะมากนะครับบอกเลยว่าแน่นมากสำหรับ ไอ ดี นี้เหรียญแมวก็เหลือๆนะครับส่วนพวกนี้ก็ทำเป็น stat ใหม่หมดแล้วนี่เลยเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบแทบทุกตัวเลยนะครับนี่เห็นไหม อ่ะประมาณนี้นะครับเผื่อใครแบบเอ้ยพี่ stat เน่าหรือเปล่าก็ดูได้เลยนะครับตรงนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับเป็น ไอ ดี พร้อมเล่นเลยนะใครที่สนใจนะครับทักในแฟนเพจหรือ Discord ส่วนตัวพี่ได้มาได้เลยนะครับนี่เลย อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับทักมาได้ใครสนใจนะครับ